นี่ก็กำลังส่องกระจก เราไปดูเด็กหญิงชลธิชากันดีกว่า ไม่เอา เห็นหน้าขาว ฟ้ายังจะบอกว่าเราถ่ายเบื้องหลังอยู่
ห้าสี่สามสอง
One day in the garden house.
วันหนึ่งที่บ้านสวน
A young man had been caught in a daring act of theft, and had been condemned to be executed for it.
หัวขโมยถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ และถูกตัดสินประหารชีวิต
He expressed his desire to see his mother and to speak with her before he was led to execution, and of course this was granted.
ว่าเขาต้องการพบแม่ของเขาและพูดคุยกับแม่ก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิต และเขาก็ได้รับอนุญาตให้พบแม่ตามที่ขอ
Can I say we've learned?
When his mother came to him he said, "I want to whisper to you," and when she brought her ear near him, he nearly bit it off.
เมื่อแม่ของเขาเข้ามา เขาก็บอกแม่ว่าผมอยากกระซิบแม่และให้แม่เอาหูมาใกล้ๆเขาหน่อย เขาเข้าไปใกล้ชิดกับแม่และกัดหูแม่
All the bystanders were horrified and asked him what he could mean by such brutal and inhuman conduct.
ผู้คนที่เห็นต่างก็รู้สึกกลัว และเอ่ยถามเขาว่าเขาทำเช่นนี้ทำไม มันช่างโหดร้ายและการทำแบบนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์
All the bystanders were horrified and asked him what he could mean by such brutal and inhuman conduct.
And the thief said, "When I was young I began with stealing little things and brought them home to mother.
นี่คือการลงโทษ เขาตอบ ตอนฉันเป็นเด็กฉันเริ่มที่จะลักเล็กขโมยน้อย และเอาของมาให้แม่ที่บ้าน
Instead of rebuking and punishing me, she laughed and said it was not be noticed.
แทนที่แม่จะว่าฉันและทำโทษ แม่กลับหัวเราะและพูดว่าดีแล้วที่ไม่มีใครเห็น เป็นเพราะแม่ที่ทำให้ผมมาตายแบบนี้
It's to punish her. When I was young, I began with stealing little things and brought them home to mother. Instead of rebuking and pushing me, she laughed and said it will not be noticed. It's because of her that I'm here today.
Vocabulary. Moral of story. Up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart therefrom.
ควรสั่งสอนลูกในทางที่ถูกต้อง เพื่อเขาโตขึ้นจะได้ปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง
เสียงหัวเราะเธอแสนสดใส ต่อดวงใจของฉันเอาไว้ไม่เคยจาง หากดวงตะวัน ยังคงขึ้นทางที่เดิม เธอไม่ต้องถาม ว่าใจฉันนั้นจะเปลี่ยนไปไหม เพราะว่าเธอ คือของขวัญจากบนฟ้า
เย้ ยังไม่ต้องถาม
ที่ลงมาให้ฉันได้ เรียนรู้และให้ฉันได้รู้จักคำว่าความรักเธอคือดวงตะวันเธอคนเดียวเท่านั้นเป็นดังดวงตะวันแห่งชีวิต หลับก็รู้เสมอว่าตื่นขึ้นมาก็เจอคนที่ทำเพื่อฉันได้เสมอ ว้าว วันพรุ่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ แต่ในหัวใจ ฉันจะมั่นคงไม่เปลี่ยนไปไหน
ฮะตู้ เอ ที เอ็ม มันแจกเงิน
สนิทนะแต่ไม่มากคือทั้งหัวใจฉันจะมีแค่เธอ
กดหาอะไรวะคนก็จะรักกันไปห้ามกันได้ไง
นี่ลูกชายผมที่บอกว่าจะฝากฝึกงานที่แผนกไง
สวัสดีครับ ผมโยครับ คนเจ็บ หัวใจคนเจ็บว่างหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วนะคบแฟนหรือคบชู้อ่ะต้องมาคอยหลบๆซ่อนๆอ่ะ
งั้นก็แต่งงานกันเลยดีกว่า
โอเคก็แสดงว่าเธอยอมลาออก
เราขอเธอแต่ง แต่เราไม่ได้บอกนี่ว่าเราจะลาออก
งั้นเอางี้ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ชลบุรีอ่ะจ่ายเงินเกินไปแสนสามถ้าเธอตามเงินกลับมาได้อ่ะเรายอมลาออกเลยอ่ะ
แค่นี้
รายชื่อคนกดเงินไปวันนั้นนะครับ
คุณจิ๊บเขาก็เห็นรายชื่อพวกนี้แล้วใช่ไหมครับถูกต้องครับ
แล้วถ้าเธอทำไม่ได้อ่ะ
เราลาออกเองผมว่าคนที่ได้เงินเกินไปอ่ะน่าอยู่รายชื่อพวกนี้แหละครับ เงินนั้นผมก็ดาวหมอใส่หมดแล้วอ่ะ
ของมึงอะยังโชคดีของกูเลยเนี่ย
เฮ้ยเอาชุดตำรวจที่ไหนมาใส่ครับเนี่ย
เราไปเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันดีกว่าครับ จะโกงกันแล้วโดนจับได้แบบเนี้ยมันน่าอายรู้เปล่า
นี่แหละแต่งออกมาอย่างกับหลุดไปรษณีย์
ทิชชู่เหรออย่าเคลี้ยงมามันเจ็บมันเจ็บ
ชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานสร้างความพันให้ใจฉันไม่สนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันจะไม่ได้และขอไว้นะคือรักที่ฉันที่ต้นให้ใคร
คุณจิ๊บต้องทำงานเก่ง พูดก็เพราะสเปคผมเลยนะครับ
อ๋อเหรอ เออ ว่าไงเฮียเมื่อคืนแม่งเมาปิ้นชิบหายเลยป่ะ เออ แล้วบุหรี่ที่มึงซื้อมาเมื่อวานอะแม่งพูดแล้วก็คันคอว่ะ